โอ้โห อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก แสดงว่าอาหารเราดีมาก <laughs> เราเลี้ยงมาครบ10 วันแล้ว เราก็จะกลับเบดดิ้ง เพื่อที่จะเติมออกซิเจนให้เขา
วันนี้เราทำอะไรนะคะแดด
ก็ เราเลี้ยงมาครบ10 วันแล้ว เราก็จะกลับเบดดิ้ง เพื่อที่จะ ทำอะไรรู้ไหม
เอาขี้ไส้เดือนออกมา
กลับเบดดิ้งเพื่อที่จะเติมออกซิเจนให้เขา
เฮ้ยเขายังอยู่บนๆอยู่เลยดินแคปเจอร์เต็มเลยค่ะอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะดูดิอ้วนมากเลยอะไปกินอะไรมา
ไม่รู้
ทุกคนดูนี่ดิ ตัวใหญ่มากเลยอ้วนมาก มันไปทำอะไรมาก็ไม่รู้เลย
โอ้โห อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก แสดงว่าอาหารเราดีมาก
น่ะเรามาดูถังนี้กันบ้างนะคะคือถังนี้อ้วนหมดแล้วค่ะ แต่ตัวนี้ก็ยังผอมอยู่นะ
วิธีการกลับเบดดิ้งนะ เราก็จะ คือข้างบนเนี่ยเขาเป็นมูลไส้เดือนแล้ว เห็นไหม
นี่นะคะทุกคนอาทิตย์หนึ่งนี่คืออ้วนมากนะ
ทีนี้ข้างล่างเนี่ยเขายังกินไม่หมด มันยังเป็นขี้ของวัวอยู่ เรากลับเบดดิ้งเนี่ยเพื่อที่จะเติมออกซิเจนให้เขานะ ก็คือเราจะเนี่ยเอามือโกยเลย โกย จาก
เฮ้ยแดนไม่ใส่ถุงมือเหรอคะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะหลวงพ่อล้างเอา
ไหนนะคะ
เนี่ยโกยขึ้นมาอย่างเงี้ย
หนูทำค่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวน้องพร้อมให้น้องพร้อมทำกระบะหนึ่งเลย อันนี้หลวงพ่อทำให้ดูก่อนนะ เนี่ยเราก็จะโกยขึ้นมา โกยไปทางเดียวกันนี่นะคะ
ระหว่างนี้หนูจะดูคุณพ่อก่อนนะคะทุกๆคน
ใช่ เราก็จะโกยอย่างนี้ ให้มันซุยอ่ะ ให้มันร่วนซุย แล้วก็เติมออกซิเจนให้เขาอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะตรวจด้วยว่าใน bedding เราเนี่ยมีตัวอะไรเข้าไปแอบกินไส้เดือนเราหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าเราอยู่บนชั้นอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนนะเขาเลี้ยงกับพื้นนะอาจจะมีพวกแบบกบ อึ่งอ่างอะไรพวกนี้ไปแอบกินไส้เดือนเราอยู่ อันนี้น้องพร้อมทำเองเลยกระบะนี้กับ bedding เลยค่ะ
คลุกมันเลยนะคะโอ้โหไส้เดือนเยอะมากเลยค่ะ
ใช่
โอ้โหด้าน
คุยให้ถึงก้นกระบะเลยลูก งัดมันขึ้นมา
ด้านใต้คือขี้วัวใช่ไหมคะ
ใช่
มันกินไม่หมดนี่
ถ้ามันยังเหนียวเหนียวแข็งแข็งที่แบบยังแบบรู้สึกแบบมี มีน้ำหนักอ่ะอันนั้นคือขี้วัวอยู่ด้านล่างอ่ะเราโกยขึ้นมาข้างบน
ใช่ค่ะห นูรู้สึกสักๆแล้วก็แปลกๆอะค่ะ
แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมูลไส้เดือนนะมูลไส้เดือนนะเขาจะแบบ
อุ้ย มีเบบีไส้เดือนด้วยค่ะ
ว่า เบาๆแล้วก็รู้สึกว่ามันจะแบบ ร่วนซุยอ่ะอันนั้นคือมูลไส้เดือน
หนูทำทุกกระบะเลยนะคะ
กลับให้ทั่วเลยค่ะ
หนักมากเลยค่ะทุกคน มันกินไม่หมดมันไม่กินให้หมดบ้างอะแต่ว่าคือหนูคิดว่าเขาคงกินไปเยอะนะคะเพราะว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงจากอาทิตย์ที่แล้วที่เราไปซื้อมาใช่ไหมคะคือตัวผอมมากแต่พอมาทีนี้อ้วนมาก
ไหนคะอ้วนขนาดไหนคะ
จักรจีมากเลยค่ะทุกคนพอมันอ้วนเนี่ย
ไม่เห็นเลยค่ะมาโชว์ใกล้ๆหน่อย กล้องอยู่นี้
<laughs>
โอเค ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปล้างมือ น้องพร้อมยกไหวไหมเอากระบะที่เรากลับ bedding เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขึ้นมาไว้บนชั้นเลยค่ะ ได้ไหม ขึ้นมาไว้เลยค่ะ
โอ้โห หนัก
ใช้แรงงานเด็ก โอเคกลับ bedding เสร็จแล้วเราก็จะต้อง
มาลดน้ำนะคะ
รดน้ำนะคะเราก็จะรดน้ำเดี๋ยวพ่อรดให้ดูก่อนเราก็จะรด คล้ายๆกับเวลาที่เรารด ให้ความชุ่มชื้นเขาอะเพียงแต่ว่าปริมาณน้ำจะต้องมากกว่านิดนึงแต่ไม่ต้องให้ถึงขนาดกับที่ว่าน้ำหยดลงรูกะละมังนะคะ
อุ้ยอันนี้แฉะแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หล่นไปอ่ะน้องพร้อมจัดการ
นี่นะคะ
ลดอันท้ายกระเถิบมาด้านนี้ค่ะ โอเคค่ะ ดีมาก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เลี้ยงอีกเราเลี้ยงทั้งหมดนานเท่าไหร่นะคะ
1 เดือนค่ะ
เดี๋ยวครบ1 เดือนเราก็จะได้ มูลไส้เดือนเอาไว้ เป็นปุ๋ย
ให้ เป็นปุ๋ยแล้วไส้เดือนถ้าสมมุติมันออกมาเยอะนะคะแล้วอีกหน่อยนะคะเราจะเลี้ยงไก่นะคะอาทิตย์หน้าเลยนะคะเราอาจจะเอาไปให้ไก่กินได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไก่กินเยอะไป
ไม่หรอกเราเอามาเลี้ยงต่อดีกว่าถ้าเกิดว่าเขาขยายพันธุ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาเลี้ยงเพิ่มกระบะในการเลี้ยง
แต่ว่า
ก็จะได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้เท่านี้ก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด follow กด subscribe ให้น้องพร้อมทุกช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบาย